ปัจจัยแห่งอวิชชา ภิกขุทั้งหลายที่สุดในเบื้องต้นของอวิชชาย่อมไม่ปรากฏ ก่อนแต่นี้อวิชชามิได้มี แต่ว่าอวิชชาเพิ่งมีต่อภายหลัง ภิกขุทั้งหลายคำกล่าวอย่างนี้แหละเป็นคำที่ใครๆควรกล่าว และควรกล่าวด้วยว่า อวิชชาย่อมปรากฏเพราะมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่าถึงแม้อวิชชานั้นก็มีธรรมชาติมีอาหาร หาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของอวิชชา คำตอบพึงมีว่านิวรณ์ทั้งหลายห้าประการเป็นอาหารของอวิชชาดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่า ถึงแม้นิวรณ์ทั้งหลายห้าประการก็เป็นธรรมชาติมีอาหาร หาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของนิวรณ์ทั้งหลายห้าประการ คำตอบพึงมีว่าทุจริตทั้งหลายสามประการดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวว่า ถึงแม้ทุจริตทั้งหลายสามประการก็เป็นธรรมชาติมีอาหาร หาใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอาหารไม่ ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของทุจริตทั้งหลายสามประการ คำตอบพึงมีว่าการไม่สำรวมอินทรีย์ดังนี้ การไม่สำรวมอินทรีย์บริบูรณ์แล้วย่อมทำทุจริตทั้งหลายสามประการให้บริบูรณ์ ทุจริตทั้งหลายสามประการบริบูรณ์แล้วย่อมทำนิวรณ์ทั้งหลายห้าประการให้บริบูรณ์ นิวรณ์ทั้งหลายห้าประการบริบูรณ์แล้วย่อมทำอวิชชาให้บริบูรณ์ ภิกขุทั้งหลายอาหารแห่งอวิชชานี้ย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ และบริบูรณ์แล้วด้วยอาการอย่างนี้